Hyundai H วัน นะครับผม ตอนนี้ก็ทำตั้งศูนย์และลงพื้นแล้วนะครับ เพื่อนๆดูที่มุม camber นะครับผม นี่ มุม camber นะครับ เดินหน้ามาจะตรงมากนะครับผม ฝั่งซ้ายแล้วก็ดูฝั่งขวานะครับทางแม้กระทั่งตอนถอยนะครับผม นะครับ ถ้าศูนย์มันดีแล้วลงนะครับ camber มันก็จะตรงเดินหน้าตรงถอยหลังตรงนะครับผม อืม นะฮะเพื่อนๆดูที่ความนุ่มนวลอีกทีนะครับ นะครับ อืม เวลาลงพื้นนะครับผม เขาจะนุ่มแล้ว soft มากนะครับผม อืม นะ เพื่อนๆดูตอนที่มันผ่าน นะครับ นุ่มแค่ไหนปุ๊บ นะครับ อืม ประมาณนี้ครับ อืม นะครับ Hyundai H วัน นะครับ วงเลี้ยวนับว่าดีมากนะครับผม มันเป็นรถที่ใหญ่แล้วก็ นะครับมีช่วงยาวแต่วงเลี้ยวเขาเป็นจุดเด่นที่ดีมากนะครับสำหรับ Hyundai นะครับ ลงตัวแล้วนะครับ อืม อืม นะฮะ ดูรอยต่ออีกที อืม แจ่มมาก